สวัสดีนะครับนักศึกษาก็วิชา Time and Motion นะครับ หรือว่า Work Study ก็ได้นะครับ เป็นทั้งหลักสูตรเก่าและหลักสูตรใหม่นะครับ ก็เริ่ม ที่จะใช้มาเป็นหลักสูตร 63 นะครับ เป็น Work Study จริงๆเป็นวิชาเดียวกันนะ ก็เริ่มเป็นอันดับแรกเราก็ดูตัวอย่างนะครับ หลักๆเรา Time ก็คือเวลา ก็คือเราก็ให้หาเวลามาตรฐานให้ได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการเราก็จะเน้นเฉพาะการหาเวลามาตรฐานนะครับ แล้วก็อธิบายแผนภูมิ แล้วก็กระบวนการต่างๆนะครับ วันนี้เราก็เริ่มนะครับ ต้นแผนภูมิกันก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในแผนภูมินะครับที่เราได้ใช้นะครับโอเค เห็นไหมครับ อันนี้ก็ flow process chart นะครับ หรือว่ากระบวนการผลิตนั่นเองนะครับ ก็รับวัตถุดิบเข้ามานะครับ ก็ไล่มา แล้วก็มาเห็นไหมครับจัดเก็บวัตถุดิบแล้วก็ผสมนะครับ ผสมเสร็จปุ๊บทดสอบถ้าบรรจุปุ๊บ แล้วก็มันก็จะมีเครื่องดักไอดักเศษต่างๆ อันนี้เป็นการอธิบายอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ สิ่งที่เราเห็นได้บ่อยๆนะครับ ที่เราได้เจอในชีวิตประจำวันอย่างเช่นตัว flow chart ในการลงทะเบียนอย่างเงี้ยครับ เราเจอแน่ๆถูกไหม flow chart ในการลงทะเบียนเนี่ยเจอแน่ๆ เพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้หนีไม่พ้นนะครับ เราก็จะต้องรู้ แต่ทีเนี้ยในโรงงานเนี่ยค่อนข้างใช้ตัวนี้เยอะมากนะครับ ก็จะอธิบายง่ายๆนะครับ บางทีโรงงานมีหลายภาษาหลายประเทศหลายชนชั้นนะครับ เราก็ต้องอธิบายด้วยภาพนะครับ เพราะฉะนั้นด้วยภาพพวกนี้นะครับ ก็จะอธิบายได้อย่างระดับปฏิบัติการระดับไหนนะครับ ไล่ลงครับอย่างนี้ใครมองก็ต้องเข้าใจใช่ไหมมาถึงมีใบสั่งซื้อสั่งมาปุ๊บใบสั่งซื้อมาจากไหนมาจากข้อมูลลูกค้าต่างๆ ที่เราต้องการนะครับ ข้อมูลสินค้า เสร็จแล้วก็บันทึกการขายปรับปรุงสต็อกก็ทำเอกสารกำกับการขายอย่างเงี้ยรู้เรื่องไหมรู้เรื่องถูกไหมจะเป็นอันนี้นะครับ มองแต่ภาพต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำจนจบเลยนะครับ อันนี้มาจากโรงงานผลิตน้ำตาลนะครับ มาจากในภาพทุกอย่างนี้นะครับ ก็ขออนุญาตในทางเราเอามาใช้ในการศึกษานะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ต้นอ้อยเห็นไหมอธิบายง่ายเลยจากอ้อยทำไงถึงจะเป็นน้ำตาลทรายขาวเห็นไหมครับ ไล่มาอ้อยปั๊บเริ่มตรงนี้โอ้เป็นไงครับ มาหีบอ้อยเห็นไหมครับสับอ้อยก่อนมาหีบ หีบก็คือบีบเอาน้ำออกนะครับ แล้วก็เอาน้ำมาเก็บไว้ เอากากไปทำอะไรเห็นไหมครับเอากากมาปึ๊บตักย้อนขึ้นไป ไปต้มไอนมไอน้ำนะครับ แล้วก็ทิ้งกากนะครับทีนี้ น้ำเอาไปทำอะไรก็มาถังรวมมาทำให้มันน้ำอ้อยมันใสเห็นไหมการตกตะกอนอะไรก็แล้วแต่สุดแล้วแต่แล้วก็มาต้ม ต้มต้มต้มแล้วก็จะได้เป็นถังน้ำตัว น้ำเชื่อมนะครับที่สมัยนี้ก็มีการขายน้ำเชื่อมเห็นไหมไม่ต้องทำเป็นเกล็ดขาวก็จะถูกกว่าจะเป็นน้ำเชื่อมแต่กลายเป็นตอนนี้แพงกว่าแล้วก็มาหม้อกรองนะครับนี่ก็แล้วแต่เขาจะกรองอะไรก็ คือเศษตัวที่เราไม่ได้ใช้ครับ ก็เอาเศษกากการเอาไปต้มน้ำตาลต้มอ้อยได้น้ำตาลอย่างเงี้ยครับ ก็เอากากไปทิ้งลงตุกไปพอเสร็จแล้วได้ถังน้ำเชื่อม เราก็มานั่งไล่เห็นไหม มีกี่หม้อหม้อ A หม้อ B หม้อ C หม้อ A หม้อ B หม้อ C ไล่กันจนกว่าจะได้ เป็นน้ำเชื่อมที่มันแห้งๆครับน้ำเชื่อมเป็นกากเอากองมาทำเป็นนู่นแล้วก็มากันโอ้กว่าจะเสร็จไหมครับเนี่ย นี่แหละกระบวนการเรามองก็พอออกไหมถึงแม้ว่าเราไม่ได้อยู่ในโรงงานเนี้ย นะครับแล้วก็พออ๋อมองภาพออก น่าจะเป็นประมาณนี้ นี่ครับ เรียกว่าแผนภูมิกระบวนการผลิตนะ ง่ายๆ อันนี้ถ้าเกิดในบ้านเราใครไม่รู้เรื่องโรงงานเลยเป็น เด็กใสๆมาเลยเรียนม.6 มานะครับ คนเริ่มไข่เจียว แต่ละบ้านไม่เหมือนกันอีกนะ เริ่มปุ๊บเตรียมไข่ นะ ไข่ไก่เตรียมซีอิ๊วตั้งกระทะพอตั้งเสร็จปุ๊บให้ทำอะไรครับ เอาไข่ใส่ถ้วยเหยาะซีอิ๊วนะครับตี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 ใส่น้ำมันทอด อันนี้น่าจะรู้อยู่แล้วเนาะถ้ามันไม่เสร็จก็ให้กลับมาทำใหม่ไม่ดีก็ให้กลับมาทำใหม่นะครับ แล้วก็เทไข่ลงทอด ทอดเสร็จอันนี้ต่อมาตรงนี้ ทอดเสร็จแล้วก็รอไข่สุกนะครับ ถ้าอร่อยก็ตักใส่จานหรือว่าถ้ายังไม่เสร็จไม่สุกก็ย้อนกลับไป ครับผมพลิกเพิกให้มันจบแล้วก็กลับมากระบวนการใหม่พลิกกลับไปปุ๊บ กลับมากระบวนการให้มันจบอย่างเงี้ยครับเป็นต้น อันนี้ก็คือเป็นแผนภูมิ process chart ที่ใช้ใน ครับนี่เหมือนกัน ก็เริ่มจากต้นมานะครับการทำกระป๋องโค้กมีหลายแบบอันนี้แบบปั๊ม เอาแผ่นดีบุกมา <coughs> นะครับพอแผ่นดีบุกเข้ามาเสร็จปุ๊บ เป็นไงครับ เราก็ ปั๊มปังปัง แต่แผ่นตรงๆนะปั๊มไม่เข้าโมน ปึ้ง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 ตูดมันจะค่อยๆ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆยาวขึ้นเรื่อยๆยาวจนได้ ขนาดพอได้ขนาดประมาณ เส้นมันตัดนิดนึงนะแต่เขาก็มาตัดฝาออกแล้วก็ทำความสะอาดนะครับแล้วเคลือบผิวนอก แล้วก็ ขึ้นคอ ตัดคอตัวนี้ปื๊ดแล้วก็ ออกมาเป็น กระป๋อง แล้วจะไปปิดบรรจุฝาอะไรก็อีกเรื่อง หรือกระบวนการอันนี้ก็ชัดเจน จากรถบรรทุกถ่านหินมาเข้ามาโรงไฟฟ้าทำไมครับ มาใส่ถ่าน มาบดมา ใส่หม้อน้ำปั่นปูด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 ปั่นไอ้น้ำ เอาถ่านมาปั่นมาต้มน้ำให้ไอ้น้ำวิ่งไปปั่นไอ้กังหันปั่นออกมา เป็นกระแสไฟฟ้า นี่ก็เป็นกระบวนการหนึ่ง แล้วแผนภูมินะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเวลาอันนี้ก็จะกำหนดเวลามานะครับเช่นลูกค้ามา ลูกค้าจากคำสั่งซื้อเห็นไหมครับลูกค้ามา ต้องเสร็จภายในกี่วันอันนี้ถ้าใครอยู่โรงงานจะเคยฝึกงานอะไรจะรู้แล้ว ฝ่ายขายอยู่ในภายใน12วัน อันนี้ก็จะกำหนดมาโดยวันอันนี้13วันระหว่างรอเนี่ยรอคอยเนี่ยได้13วัน มาที่โรงงาน A อีก1วันไปคลังสินค้าอีก4วัน มาโรงงาน B มาขนส่งมาโรงงาน B มาฉีกกระป๋องมาทำโอ้กว่าจะเสร็จ ก็52วันอย่างเงี้ยครับตั้งแต่ต้นยาวมาจนจบ52วันอันนี้ก็ดีนะครับเป็นแผนภูมิอย่างหนึ่ง ใช้กำหนดเวลาได้ อันนี้ก็จะย่อยลงมานะครับเป็นแผนภูมินะครับกระบวนการ ก็จะย่อยลงมาจากผลิตก็เป็นกระบวนการก็พวกนี้ครับทั่วๆไป นะครับ เราก็ต้องรู้นะครับสัญลักษณ์ที่เราใช้ จำเลยนะครับในวิชานี้มีอยู่5ตัว อันดับแรกวงกลมตุยๆวงกลม ปฏิบัติการหรือว่าทำงานนั่นเองนะครับ รูปลูกศรเห็นไหม ลูกศรก็คืออะไรครับเคลื่อนย้าย สี่เหลี่ยมแล้วก็ดูซิมันตรงกันไหมสี่ด้านเรียกว่าอะไรตรวจสอบเห็นไหมอ่ะทำง่ายๆสี่เหลี่ยม เวลาเรารอคอยใครเราต้อง delay ใช่ไหม delay เน็ต delay อะไรก็เป็นรูปตัว D เวลาตรวจสอบก็ตรวจสอบ เวลาจัดเก็บก็เอารูปสามเหลี่ยมแค่นี้ครับ เพราะฉะนั้น ครับสิ่งที่ใช้มีอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่เหมือนกันเป็นบริษัท A S Automotive รับคำสั่งซื้อมา เห็นไหมครับ กว่าจะผ่านการเจรจาต่อรองมาจากฝ่ายแต่ละฝ่ายอันนี้เป็นแบ่งตามฝ่ายแต่ไม่ได้มีวันนะ ก็แบ่งมา กว่าจะได้โอ้โหจัดเก็บส่งกลับมาใหม่อย่างเงี้ยครับได้มา ก็แล้วแต่ว่าเขาจะทำอะไร ได้มานี่ก็จะคล้ายๆกัน จะรับคำสั่งซื้อมา เริ่มว่าไปผ่านไหนบ้างผ่านกระบวนการอะไร ก็จะวิ่งกลับมา จบงานได้นะครับ นี่ก็เหมือนกันตัวอย่างบริษัทหนึ่งเขาก็จะเป็นแผนภูมิกระบวนการผลิตไหมครับ เอาเหล็กเข้าเครื่อง CNC มาตัดมาเจาะเอาเหล็กขยับไปนู่นไปนี่ไปช่วยน้ำมันก็จะส่งเลยนะครับ เคลื่อนย้ายทำงาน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  ทีนี้เวลานี่แหละสำคัญ เราจะรู้ได้ไงว่า ชั่วโมงหนึ่ง ได้กี่ชิ้น หรือได้ยังไงทำจากตรงนี้ นี่แหละที่เราต้องเรียนนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เขาอาจจะเป็นเวลาสรุปมาแต่เวลาหาจริงๆก็หาจากเวลามาตรฐานนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูต่อไป อย่างในชีตที่เคยส่งเดี๋ยวส่งชีตให้ก็ได้นะครับถ้ายังไม่เคยส่ง อันนี้เป็นการเย็บกางเกง อาจจะมีการ อันนี้ก็จะละเอียดขึ้นมาแต่ไม่ได้หาเวลาเฉลี่ยให้เราดูนะครับเดี๋ยวเราจะมาเรียนตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เวลาเฉลี่ยก่อน เวลาเฉลี่ยหรือว่าเวลาสังเกตเนี่ยนะครับคืออะไรเวลาเฉลี่ยคือเวลาสังเกตตัวนี้ ก็คือเวลาที่เราไปจับเวลาโดยตรงกับคนทำงานคนกำลังเย็บผ้าเนี่ย เราไปจับเวลามาเลยนะครับ10 ครั้งแล้วมาเฉลี่ยกันคือตัวนี้ คนเราทำเนี่ย10 คนทำเร็วทำช้าทำไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นต้องคูณด้วยประสิทธิภาพของแต่ละคน จะเห็นได้ว่าในแต่ละแผนกมีคนเดียวไม่เลยไม่มีอะไรแตกตื่นแต่ถ้าเกิด1แผนกมีหลายคนเห็นไหมครับ ชื่ออะไรบ้างอุเทนวาสนานาลินาสุนทรแววตาเนี่ย เราต้องทำจับทุกคนแล้วบวกกันแล้วก็หารเฉลี่ยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวประสิทธิภาพเราจะเรียนเราใช้วิธีเดียวพอ Westinghouse ประเมิน4ด้านจะมีตารางให้ครับไม่ต้องกลัว มีเรื่องการสม่ำเสมอสิ่งแวดล้อมนะครับ ความเร็วต่างๆอยู่ในนี้เดี๋ยวสอนรอบนี้ประสิทธิภาพพอได้ประสิทธิภาพเสร็จให้เอาตัวนี้นะครับเวลาเฉลี่ย คูณประสิทธิภาพ 132% แปลว่าอะไรครับ เวลาปกติเราอ่ะ คนทำงานเนี่ยเราให้ 100% หรือ 1.00 แต่ถ้าเกิดมันมีการทำเร็วทำช้าเนี่ยทำเร็วเราก็ต้องบวกไปเปอร์เซ็นต์อีก สมมติบวกไป 10% ก็บวกไป 0.1 ก็คือ 10% ก็คือเอาเวลาเข้าไปคูณอันนี้แปลว่าเขาเร็วไปเท่าไหร่ครับ 32% 132 หรือว่า 1.32 แปลว่าเขาทำเร็วไป เห็นไหมเวลาที่เราจับได้ 55 แต่เวลาจริงๆเขาเฉลี่ยก็เลยต้องเป็นเท่าไหร่ครับ 73 เห็นไหม เพราะฉะนั้นเวลา ถ้าออกมาเป็นแบบนี้แปลว่าเขาทำเร็วเราก็ต้อง เผื่อเวลาไปอีกเผื่อคนอื่นมาทำช้าอย่างเงี้ยครับเป็นต้น แต่ถ้าอันนี้ เวลาออกมาได้ 82% เพราะว่าไม่ถึง100แปลว่าคนนี้เขาทำช้า เห็นไหม เวลาจริงคือที่จับมา 47 แต่เวลาอะไรครับ เอาออกมาได้ 39 พอ เดี๋ยวเผื่อคนอื่นมาทำเนี่ยคนนี้มันทำช้า เราต้องปรับเวลาให้เป็นปกติก่อน จากคนทุกคนที่ทำมาเฉลี่ยเราต้องให้เป็นปกติให้ได้ก่อน อย่างเงี้ยครับเป็นต้น เห็นไหม เพราะฉะนั้น เดี๋ยวนี้หยุดไปตรงนี้นี่ เวลาปกติเดี๋ยวมาดูว่าหากันยังไง ปกติเฉลี่ยก็คือถ้าคนเดียวไม่ต้องเฉลี่ยนะ ถ้า2คนเอา2คนนี้บวกกัน แล้วทำไมครับ หาร2เนี่ยชัดเจน คนเนี้ย27คนเนี้ย47เราต้องหาเวลากึ่งกลางของไอ้2คนนี้ให้ได้ จริงๆแล้วแผนกนี้อาจจะยากสำหรับคนบางคนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยต้องหา เวลาตรงนี้มาให้ได้ ต่อไปเลยถ้าสมมติเราได้เวลาปกติแล้วเนี่ยนะครับ ก็ไม่ยากละเราก็มาคูณค่าเผื่อเหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้นะครับ เวลาปกติก็บวกค่าเผื่อเข้าไปนะครับ หรือว่าเวลาปกติคูณกับ1บวกเปอร์เซ็นต์ของค่าเผื่อ อันนี้เป็นประสิทธิภาพแต่เป็นค่าเผื่อ อันนี้ต่อมาเป็นค่าเผื่อ สมมติเราได้อันนี้มาปุ๊บเผื่อ 20% โรงงานส่วนใหญ่ชอบเผื่อ 20% เดี๋ยวค่อยมาคิดค่าเผื่อว่าเผื่อจากอะไรกันบ้างนะครับ 20% เราก็มาจากไหน 73.46 คูณ 20% ง่ายๆเลยนะครับ คูณ ถ้าปกติคนทำงานเนี่ย100เผื่ออีก 20% ก็คือ 1.20 จบเลยเอามาเป็นตัวนี้นะครับ ทีนี้เราค่อยๆมาดูในแต่ละเรื่องนะครับ ว่ายังไง อันนี้คือสรุปคร่าวๆให้ฟังนะครับ จริงๆเนื้อหาของวิชานี้ก็มีเท่านี้แหละนะครับ หาอันนี้ให้ได้ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งคือ line balance หรือว่าสมดุลสายการผลิตนะครับ ตัวอย่างในชีตที่เดี๋ยวจะส่งให้นะครับ ก็คือ เป็นงานวิจัยก็คือเขาทำกางเกงกีฬาเนี่ย สมมติว่าผมก็จะมี5แผนกแล้วกันนะผมตัดมา4ก่อนนะครับ อันสุดท้ายคือประกอบกับบรรจุอะไรเงี้ยนะครับ บรรจุกับ อันนี้เราก็คร่าวๆมาเอาแค่นี้ก่อนนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเราอยากให้จับเวลาเฉลี่ย10ไปเลยนะครับ บางทีมัน5ได้10ได้นะครับ เราจะจับ10ครั้งสมมุตินะ สมมุติเวลาเราไปทำงานโรงงานจะได้ไม่อายเขานะครับ จับเวลาเป็นก็โอเคละนะครับ เวลามาตรฐานได้อะไรเงี้ยนะครับ พอมันมีแผนกอะไรบ้างตัดผ้าสมมติตัดให้เป็นรูปทรงแล้วก็กุ้นขอบคือทำเย็บขอบเย็บอะไรพวกนี้นะครับ เย็บประกบก็คือเย็บประกบหน้าหลัง แล้วก็ใส่เชือกอย่างเงี้ยครับ ใส่เชือกตรงนี้ตรงหูมีเชือกอย่างเงี้ยครับ นี้เราจะดูได้ยังไงว่าเวลาที่เราจับมาเนี่ยดีไม่ดี <coughs> วิธีการแรกนะครับผม เราจับเวลามาก่อน10ช่วงปื๊ดก็ให้ ตัดผ้าสมมติเป็นวินาที หรือเป็นนาทีก็ได้เอาเป็นวินาทีดีกว่า แต่ละตัวเนี่ยเป็นวินาที จับมาครั้งที่1บ้างจับใหม่50 51 52จับมาเรื่อยๆแล้วทำไงครับเฉลี่ย คือทำไง จับมา10ครั้งใช่ไหมเอาบวกกัน10ตัวเนี่ยบวกกันแล้วหาร10ง่ายๆเลย ถ้าทำใน ตัวเครื่องคิดเลข Casio เราทำได้กดหาค่าเฉลี่ยได้เลยปุ๊บ ทีนี้เราก็อยากรู้ว่าไอ้เวลาที่เราจับมาตรงเนี้ย นะครับ ที่ออกมาเฉลี่ยตรงเนี้ย จับมา10อันเนี้ยมันใช้ได้ไหมมันมีการแกว่งไหมมันมีการ error ไหมมันมีการทำงานเราจับมาผิดหรือเปล่านะครับ วิธีการหานะครับ เราใช้ตาราง Maytag หรือว่า Maytank เนี่ยนะMaytank เนี่ยหรือ Maytag หาจากอะไรพิสัยหารค่าเฉลี่ยนะครับ ค่าเฉลี่ยเรามีแล้ว พิสัยคืออะไรพิสัยคืออะไร พิสัยคือมากลบน้อย มากสุดลบน้อยสุด มากสุดลบน้อยสุดอย่างตัวนี้คือเท่าไหร่ครับ พิสัยคือ มากสุด ปิงปอง53น้อยสุดคือ ผิดถูกไม่เป็นไร50หารพิสัยคือ 51.45 นี่แหละครับคือช่องนี้ พิสัยหาร x bar หารค่าเฉลี่ยพอได้ 0.06 นะครับ วิธีการดูอันดับแรกดูง่ายๆก่อนเลย 0.06 เห็นไหมน้อยกว่าตัวนี้ตัวนี้ 0.0 0.10 อย่างเงี้ยจับข้อมูลเราจับมา10ครั้งใช่ไหม ให้ดูช่อง10นะ เขาบอกว่าถ้า จับมา ดูเกณฑ์อย่างนี้เลยดีกว่าง่ายๆถ้าจับมา10ครั้ง 10ครั้งนะเนี่ย ถ้าเราอยากให้ไม่ต้องจับใหม่นะครับหรือว่าจับแล้วไม่ผิดเนี่ย ข้อมูลต้องเท่าไหร่ครับ 0.24 x bar พิสัยหาร x bar ต้องไม่เกิน 0.24 นะไม่เกินนะ อย่างนี้เกินไหมไม่เกิน 0.24 ใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับไม่ต้องทำอะไร ทันไหม เช็คแค่นี้เลยไม่ต้องไปดูตัวอื่นละ เช็ค 0.24 ต่อมานะครับอันนี้ถือว่า ไปกันเร็วนะครับ ถ้าเรียนในห้องก็ต้องให้ฝึกกดนะแต่ในคลิปคุณสามารถกดหยุด แล้วกดและคิดเองได้นะ อันนี้ผมก็ลองคูณขอบก็เฉลี่ยเวลามา 78 ตัวนี้มาจากไหน พิสัยหารอะไร พิสัยหาร ค่าเฉลี่ย พิสัยตัวนี้เท่าไหร่ครับ แม็ก 90 พิสัยนะ 90 ลบอะไร ลบ 70 หารอะไร หาร 78.6 แตก ปากกาแตก บอร์ดแตกโอเคเอาใหม่ ผมไล่มานะ 0.26 มาจากไหน 90 ลบ 70 ส่วนด้วย 78.18 โอเค นะครับเพราะฉะนั้น ตัวนี้เราออกมาเป็น 0.26 เกินไหม เกินไหมเกินนะ 0.26 เกินนะ เกินทำไงอ่ะ เกินทำไงอ่ะ เกินทำไง จับมาแค่10ค่าแต่มันเป็น 0.26 ตรงนี้ทำไงอ่ะ มันบอกให้จับมา11ค่า วิธีการคุณไปจับเพิ่มมาอีก1ก็ได้ แล้วก็มาหาค่าเฉลี่ยกับไอหาค่าพิสัยตรงนี้เหมือนเดิม นะครับ ห้ามเกิน 0.24 อ่ะหรือวิธีที่2นะครับ คุณตัดตัวมากทิ้ง ตัวไหนมากสุด90ทิ้ง แล้วคุณไปจับมาแทนที่90จับเวลาใหม่มาแปลว่าเวลานี้ error เกินไปนะครับหรือตัดตัวน้อยทิ้ง ตัดทิ้งแล้วจับใหม่นะครับ จับแล้วให้หาค่าพิสัยหารค่าเฉลี่ยให้ต่ำกว่า 0.2 อ่ะ ผมลองปรับแล้วผมใช้90ผมจับใหม่ได้85เป็นไงครับ85แล้วหารค่าเฉลี่ยออกมา x bar ไอพิสัยตัวนี้ได้ 0.19 จบ ไม่ถึง 0.24 เห็นไหมครับ แปลว่าใช้ได้ นี่ใช้ได้นี่ใช้ได้โอเคแปลว่าค่าเฉลี่ยตัวนี้ใช้ได้ เวลาเฉลี่ยหรือว่าเวลาสังเกตนะครับ เขาเรียกว่าเวลาสังเกตเพราะฉะนั้นนะครับเราก็ดูว่าโอเค จับมาให้หมดแล้วก็ลองหารดูโอเคถ้าอันไหนมันได้หมดนี้ผมก็ทำให้มันได้หมดนะมีอยู่5 5 5 5 ขั้นตอนหรือว่า5 station นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นวิธีการนี้นะครับเราได้แล้วนะครับ เรียกว่าเวลาสังเกตหรือเวลาเฉลี่ย เฉยๆนะยังไม่ปกตินะแค่ว่าแต่ละคนเป็นเท่าไหร่แล้วเราต้องมาคูณประสิทธิภาพของแต่ละคนก่อน ทีนี้ประสิทธิภาพของแต่ละคนเนี่ยใช้วิธี Westinghouse นะครับตรงนี้เดี๋ยวส่งชีตเหมือนเดิมแล้วคุณก็ไปทำต่อเองเนาะ Westinghouse เขาจะบอกมาเป็นตัวอักษรนะครับซึ่งเวลาประเมินเนี่ยเขาก็จะประเมินเพื่อให้สมัยก่อนเนี่ยเขาอาจจะมานั่งยืนจดไม่เหมือนสมัยนี้สมัยนี้สามารถ ดูจากกล้องวงจรปิดได้นะครับและจับเวลาจากกล้องวงจรปิดได้ซึ่งสมัยก่อนไม่มีต้องไม่มีกล้องวงจรปิดคุณก็ต้องนึกสมัยก่อนนะในการยังไม่เป็นดิจิตอลเลยนะครับ เขาต้องไปยืน กดกดแล้วก็ไปจับจับจับทีนี้ไปจับจับจับเนี่ยเราไปใส่ตัวเลขไปบวกลบอะไรเงี้ยคนงานเขาตื่นเต้น คนงานเขาจะทำงานผิดถูกแต่ถ้าเราเขียนเป็นสัญลักษณ์ A1 A2 A3 เนี่ยมันจะง่ายนะครับทีนี้สมมุติผมก็ไปนั่งดู ในการทำงานของคนคนนี้นะครับ ในด้านการตัดผ้าเนี่ยนะ ปรากฏว่าในด้านการตัดผ้าเนี่ยนะ ทักษะเห็นไหม ทักษะคือความ ชำนาญเนี่ย ผมให้เขา C1 C1 ก็คือเขาเร็วไปนิดหนึ่ง เห็นไหมเขาทำดี ก็ให้บวกไป 0.06 หรือว่าเรามาแปลงค่านะ 06 C2 ล่ะ ด้านความพยายาม ผมให้ไป C2 C2 ก็บวก 0. เท่าไหร่ 0.02 สภาพแวดล้อมให้ C ดีไหม สภาพแวดล้อมบวกอีกเท่าไหร่ 0.02 เพราะสภาพแวดล้อมดีอยู่นะ แล้วก็ตัวความสม่ำเสมอก็ยังดีอยู่ 0.02 เพราะฉะนั้นเวลาประเมิน ตัวอย่างสมมติผมให้ ข้อสอบหรือว่าอะไรเงี้ยเป็นตัวอักษรคุณต้องมาแปลงตัวเลขเองนะ ข้อสอบผม open นะครับ เพราะฉะนั้นคุณเอาชีตเอาอะไรเข้าไปเองให้หมดนะครับ ทีนี้ผมก็มาปรับ ปุ๊บเป็นอะไรครับ จากตัวอะไร จากตัวอักษรผมปรับเป็นตัวอะไร ตัวเลข ตัวเลขแล้วผมทำไงครับ รวม 8 9 10 11 เห็นไหมครับ ก็คือเราต้องเพิ่มไปอีกกี่เปอร์เซ็นต์ 11% ทันไหม 11% สมมุติ100นะครับ ตัวเราทำงานเนี่ยคือ100คือ 1.00 เราบวกค่าตัวนี้ประสิทธิภาพไปอีกเท่าไหร่ครับ 0.11 ก็กลายเป็นว่าเราทำงาน เป็น 1.11 ถูกไหม เพราะฉะนั้น 1.11 เนี้ยนะครับ เราเอามาทำอะไรครับ ไปคูณกับเวลา ที่เราได้เมื่อกี้ เพราะฉะนั้น ตรงนี้มาจากไหนครับ เวลาปกติตรงนี้ มาจาก 51.45 คูณด้วย 1 ของตัวเราอยู่แล้วถูกไหมทำได้ปกตินะครับ คูณ 1.11% ที่เขาบอกมาเมื่อกี้คือ 1.11 เลยออกมาเป็น 57.11 เป็นเวลาปกติ นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น ยังไม่ใช่เวลามาตรฐาน เวลามาตรฐานต้องไปคูณค่าเผื่ออีกนะครับ ค่าเผื่อนะครับ line balance นะครับ ค่าเผื่อกับตัว ค่าเผื่อกับตัว จัดสมดุลสายการผลิต คราวหน้านะครับ ถ้าสอนแล้วเป็นแบบนี้นะครับพอดีถ้าผมขึ้น PowerPoint มันจะเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นจบเร็วแต่ถ้าเขียนบนกระดานถ้าเรียนในห้อง จะให้ช้ากว่านี้อีกนิดหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าใครไม่รู้เรื่องนะครับ ก็ ไลน์ในกลุ่มนะอย่าไลน์ส่วนตัวนะครับ อันนี้ลองทำดูนะครับ ก่อนที่จะขึ้น เวลามาตรฐานอันนี้คือ การบ้าน หรือว่า ทดลอง ทำ หรือว่า ทดสอบความเข้าใจนะ คือผมจะแปลงเป็นตัวอักษรให้คุณให้หมด ผมจะดูซิว่าคุณจะได้ เวลา ปกติเท่าไหร่ ใน 5 แผนกนี้นะครับ เหลือแค่ 4 ละ เพราะว่าทำให้เป็น 1 ละ คุณต้องลองทำเองดูนะครับ ก็ ไม่ยากนะครับ อันนี้ก็สบายๆนะครับ ถือว่า สรุปเนื้อๆนะครับ จริงๆจะมีเป็นบรรยายทั่วๆไปอะไรเงี้ย แต่ไม่มีเนาะ ก็ ต้องขอขอบคุณนักศึกษาที่นั่งทนฟังมาเกือบ ชั่วโมงเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ก็ขอให้จบวันนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะทำเพิ่มให้ไปเรื่อยๆนะครับ คลิปไปเรื่อยๆ จะได้ทวนได้นะครับ ถ้าสอนสดงงตาแตก คนไม่ฟังคือหลุดเลยนะครับ แล้วก็ โอเค เอาแบบนี้ดีกว่านะครับ ก็ขอบคุณครับ